สวัสดีค่ะทุกคนแบม Boodogyoga นะคะ คลาสวันนี้ค่ะ Headstand สำหรับวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 วันนี้เราใช้บล็อกโดยการที่ ท่าสุดท้ายของการขึ้น Headstand วันนี้จะเป็นการพับเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวค่ะแบมก็จะ warm up ให้ทุกคนนะคะ ได้ work กล้ามเนื้อ hamstring แล้วก็ work กล้ามเนื้อหน้าท้อง พร้อมกับการเข้าใจการกระดกก้นกบม้วนก้นกบ เพื่อให้เราสามารถ ยกขาขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ได้ใช้แรงมาก แต่ว่าใช้การหายใจแล้วก็ใช้ก้นกบอย่างเดียวเลยนะคะ ที่จะมาช่วยให้เราสามารถอยู่ในท่า Headstand ได้ โดยที่มีอุปกรณ์ช่วยวันนี้ก็คือผนังบล็อก แล้วก็เสื่อนะคะ คู่ใจของทุกคนค่ะ ก็เชื่อว่ามาถึงคลาสที่ 9 นี้แล้วค่ะ หลายๆคนอาจจะมีการพัฒนาการของร่างกายมากขึ้น แล้วก็จิตใจด้วยนะคะ ว่าเราเริ่มก้าวผ่านความกลัวไปได้แล้ว เนื่องจากเราเริ่มเข้าใจร่างกายมากขึ้น เข้าใจเทคนิคในการขึ้นท่า Headstand มากขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ฝึกต่อไปเรื่อยๆค่ะ เรามีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่เคยมีนะคะ มาได้ก็ต้องอย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะ ที่สามารถฝึกมาได้จนถึงวันนี้นะคะ ก็วันนี้คลาสจะเป็นยังไงคะแล้วก็ไปเจอกันในคลาสได้เลย เราเจอกันในท่านอนนะคะกางขาเจอกันประมาณช่วงสะโพกค่ะ ขยับหัวขาทั้งสองข้างชิดติดกัน หายใจเข้าออกทางจมูกค่ะ หลับตาก่อนได้เราใช้ลมหายใจของเรานะคะ ค่อยๆสแกนร่างกายว่าเป็นยังไงบ้าง หายใจเข้าค่ะ รู้สึกการเหยียดยืดตั้งแต่ช่วงก้นกบนะคะ ขึ้นมาที่หลังล่าง หลังกลาง หลังบน กระดูกคอ ขึ้นไปจนถึงกลางศีรษะ หน้าท้องขยาย ซี่โครงขยายค่ะ ท้องพอง เติมออกซิเจนให้เต็มปอด แล้วหายใจออกนะคะ ค่อยๆเขมวท้อง เก็บหน้าท้องเข้ามาค่ะ ปล่อยทุกอย่างลงไปที่พื้นให้สบายๆ แล้วปล่อยลมหายใจมาที่ปลายจมูกช้าๆ หายใจเข้าออกแบบนี้ไปประมาณสัก3ลมหายใจค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า แล้วสแกนร่างกายตัวเองค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ แล้วค่อยลืมตาขึ้นมาค่ะ กางแขนทั้งสองข้างไปทางด้านข้างค่ะ กางข้อศอกประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานะคะ อยู่ในช่วงหัวไหล่แล้วพับแขนค่ะ หลังมือกดลงไปบนพื้น ดึงเข่าขึ้นมาชิดอกทั้งสองข้างเลย กระเบนเหน็บนะคะ หรือว่าพยายามกระดกก้นกบค่ะ เพื่อให้กระเบนเหน็บเราแตะลงไปบนพื้น มีหลังล่างแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นมาจากพื้นเป็น curve ธรรมชาติที่กระดูกสันหลังของเราค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก หายใจออกค่ะ ม้วนก้นกบดึงเข่าเข้าหาอก แล้วค่อยๆบิดเข่าไปทางด้านขวา ตามองไปทางด้านซ้ายได้เลย โดยที่ไม่ปล่อยให้หัวไหล่ด้านซ้ายเราลอยขึ้นมาจากพื้นค่ะ กดไหล่ซ้ายลง ข้อศอกซ้ายกดพื้นให้หนักๆ หายใจเข้าลึก โดยที่หัวไหล่ไม่ยกขึ้นมานะคะ เราค่อยๆเกร็งหน้าท้องเก็บซี่โครงเข้า หายใจออกกดเข่าลงไปทางด้านขวาให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ยืดคอ ยืดหัวไหล่ ยืดเอวทางด้านซ้ายให้ยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ออกทางจมูกยาวค่ะ หายใจ ออกยาว ทุกลมหายใจเข้ารู้สึกถึงการเหยียดยืดเอวทั้งสองข้างค่ะ คอยาวมาก อกเปิดกว้าง แล้วหายใจออกนะคะ บีบต้นขาด้านในดึงเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจเข้าทางจมูกลึก กระเบนเหน็บแตะพื้น หลังล่างจะลอยขึ้นมาจากพื้นนิดนึงค่ะ แล้วหายใจออก ม้วนก้นกบหลังล่างแตะพื้น หมุนขาไปทางด้านซ้าย มองไปทางด้านขวาค่ะ โดยที่เราไม่ปล่อยให้ไหล่ข้างขวายกขึ้นมาจากพื้นนะคะ กดหัวไหล่ กดข้อศอกด้านขวาลงไปบนพื้นให้หนักๆ ยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึก ออกขมาวท้องเก็บซี่โครงค่ะ กดเข่าทั้งสองข้างลงไปทางด้านซ้ายได้เยอะขึ้น โดยที่ไหล่ของเรานะคะ ทั้งสองข้างอยู่บนพื้นเปิดอกให้กว้าง หายใจเข้ายืดตัวให้ยาวๆเลย คอยาวมาก อกกว้าง ออกขมาวท้องเก็บซี่โครงแล้วบิดได้มากขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึก บีบต้นขาทั้งสองข้างเข้าหากันแล้วหายใจออกกลับมาตรงกลาง มือจับไปที่โคนขาด้านหลังแบบนี้นะคะ กางเข่าไปให้ด้านข้าง จับน่อง หรือจับไปที่ขอบเท้าด้านนอกได้จับเลย Happy Baby ค่ะ กระเบนเหน็บแตะพื้นในการพยายามกระดกก้นของเรานะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้าจับกันให้แน่น พยายามขนานฝ่าเท้าขึ้นไปหาเพดานทางด้านบนค่ะ กดไหล่ลงพื้น ยืดคอให้ยาวๆ กระดูกสันหลังยาวมาก ตั้งแต่ก้นกบขึ้นไปจนถึงกระดูกคอและก็กลางศีรษะของเราค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ หายใจเข้า ออกยาวมือขวาจับเท้าไว้นะคะเราเหยียดขาซ้ายลงไปที่พื้นค่ะใช้มือข้างซ้ายมาจับเข่าด้านขวาโดยที่เอาปลายเท้าด้านขวานะคะแตะไปที่ต้นขาด้านในขาซ้ายกางข้อศอกขวาลงไปบนพื้นค่ะบีบสะบักยืดอกขึ้นไปข้างบนเพดานหายใจเข้าลึก กดไหล่ขวากดข้อศอกขวาลงพื้นหันขวาก่อนได้แล้วหายใจออกค่ะเราค่อยๆกดเข่าข้างขวาลงไปบนพื้นด้านซ้ายช้าๆโดยที่ไม่ปล่อยให้ไหล่ด้านขวาเรายกขึ้นมาค่ะหายใจเข้าลึก ออกเอวยาว ค้างท่าไว้ค่ะทุกลมหายใจเข้ายืดหลังเอวทั้งสองข้างยาว แล้วทุกลมหายใจออกเขม่าท้องเก็บซี่โครงรู้สึกถึงการยืดเอวด้านขวาได้ยาวมากขึ้น เกร็งหน้าท้องค่ะแล้วหายใจออกกลับมาตรงกลางช้าๆสลับข้างเหยียดขาขวางอเข่าซ้ายนะคะมือขวาจับเข่าข้างซ้ายค่ะปลายเท้าซ้ายแตะไปที่ต้นขาด้านในขาขวากางข้อศอกซ้ายลงไปบนพื้นบีบสะบักค่ะเปิดอกให้กว้างแล้วหายใจเข้า ออกนะคะเราค่อยๆค่ะกดข้อศอกกดหัวไหล่ซ้ายลงไปบนพื้นให้หนักๆก่อนแล้วค่อยๆปล่อยขาซ้ายลงไปบนพื้นช้าๆหายใจเข้าทางจมูกลึก ออกเขม่าท้องแล้วบิดค่ะ ไม่ปล่อยให้หัวไหล่เรายกขึ้นมานะคะถ้าเข่าไม่ถึงพื้นก็ไม่จำเป็นต้องแตะพื้นก็ได้ค่ะรู้สึกในการเหยียดยืดเมื่อเราหายใจเข้า ออกเขม่าท้องเก็บซี่โครงเข้ามาแล้วบิดได้เยอะขึ้นค่ะ เอวยาวคอยืดอกกว้างๆเลย นี่แล้วหายใจออกลมต่อไปนะคะเกร็งหน้าท้องกลับมาตรงกลางค่ะดึงเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวมือกอดเข่าไว้โยกลำตัวไปมาซ้ายขวานวดกล้ามเนื้อหลังแป๊บหนึ่งค่ะดึงไหล่เลยหูยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึกๆกระเบนเหน็บแตะพื้นกระดกก้นค่ะเข่าจะออกไปจากลำตัวของเรานิดนึงแล้วหายใจออกม้วนก้นกบยกศีรษะขึ้นมาค่ะแตะไปที่หัวเข่า หนึ่งหายใจเข้า กระดกก้นหลังล่างลอยขึ้นมาจากพื้นแล้วหายใจออกม้วนก้นกบยกศีรษะขึ้นค่ะแตะเข่า สองหายใจเข้าลึกกระเบนเหน็บแตะพื้นกระดกก้นกดไหล่ลงค่ะ หายใจออกม้วนก้นกบหลังล่างแตะพื้นยกศีรษะแตะเข่า สามขออีกสองทีหายใจเข้าค่ะกระดกก้น ออกม้วนก้นกบ 4อีกทีหนึ่งหายใจเข้าลึก กระเบนเหน็บกดลงค่ะเปิดอก แล้วหายใจออกม้วนก้นกบยกศีรษะแตะหน้าผาก5ค้างไว้4 3 2 1ผ่อนคลายค่ะปล่อยแขนปล่อยขาชันเข่าไว้นะคะดึงเข่าขวาเข้าหาอกเหยียดขาซ้ายค่ะมือซ้ายจับเข่าเซตนี้เราเอาฝ่าเท้านะคะแตะไปที่หน้าขาซ้ายเราค่อยๆบิดขาไปทางด้านซ้ายค่ะจากตรงนี้นะคะกดไหล่ทั้งสองข้างแตะพื้นเข่าลอยขึ้นมาจากพื้นก่อนได้ค่อยๆพับขาข้างซ้ายค่ะมือขวาเอื้อมจับปลายเท้าซ้ายได้เอื้อมจับเลยกดไหล่ลงพื้นก่อนหายใจเข้าลึก ตัวตรงค่ะยืดหลังแล้วหายใจแขม่วท้องเก็บซี่โครงแล้วหันขวา กดเข่าลงพื้นได้กดเข่าลงพื้นช้าๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องแตะพื้นก็ได้ค่ะไหล่ขวากดลงไปข้างล่างที่พื้นเข่าข้างขวาถึงพื้นได้ถึงพื้นทีหลังค่ะหายใจเข้าทางจมูกลึกเอวด้านขวายืด ออกแขม่วท้องแล้วบิดได้มากขึ้นรู้สึกในการเหยียดยืดหน้าขาด้านซ้ายไปด้วยค่ะ ยืดคอให้ยาวๆเลย หายใจเข้าลึก ออกยาว แล้วเราค่อยๆกลับมาตรงกลางช้าๆสลับข้างกอดเข่าข้างซ้ายนะคะเหยียดขาข้างขวามือขวาจับเข่าซ้ายฝ่าเท้าแตะไปที่หน้าขาด้านขวาค่ะแล้วค่อยๆบิดขาไปทางด้านขวางอข้อศอกด้านซ้ายกดลงพื้นให้หนักๆเลยแล้วเราค่อยๆพับฝ่าเท้าพับเข่าด้านขวาค่ะมือซ้ายจับปลายเท้าด้านขวาได้เอื้อมจับนะคะกดไหล่ซ้ายลงพื้นยืดอกดึงก้นกบไปหาหัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้าลึก ออกแขม่วท้องเราค่อยๆบิดช้าๆหัวไหล่อยู่บนพื้นนะคะเข่าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะหายใจเข้ายืดหลังเอวยาวมาก ออกแขม่วท้องเราค่อยๆบิดไป หายใจเข้าลึก ออกเอวยาว แล้วเราค่อยๆกลับมาตรงกลางช้าๆค่ะ สองข้างของเรานะคะลองเช็คดูว่าแตกต่างกันไหมสังเกตร่างกายตัวเองตรงนี้ค่ะเวลาที่เรายืดลำตัวให้นั้นข้างซ้ายข้างขวาข้างไหนตึงกว่ากันนะคะลองสังเกตดูค่ะ มาจากตรงนี้นะคะมือจับไปที่หัวเข่าค่ะกดไหล่ใกล้หูเราค่อยๆนะคะใช้มือทั้งสองข้างประสานกันแบบนี้ค่ะแล้วยกศีรษะขึ้นมาวางมือไว้ที่ท้ายทอยของตัวเองค่ะเข่าแตะอกไว้แบบนี้ค่ะ ยืดคอให้ยาวๆ หายใจเข้านะคะ เราจะ work ไปที่กระเบนเหน็บ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้อง ก้นกบกับกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราค่ะ หายใจเข้านะคะ กระดกก้น หลังล่างจะลอยขึ้นมาจากพื้น หัวเข่างอไว้ค่ะ ปลายเท้ากระดกหรือว่าจะพอยก็ได้นะคะ พอยเท้ากระดกเท้าได้หมดเลย แล้วเราหายใจออกค่ะ ม้วนก้นกบยกศีรษะขึ้นมาค่ะ แตะไปที่หัวเข่า หายใจเข้าอีกทีหนึ่ง กระดกก้นหลังล่างลอยขึ้นมาจากพื้น ข้อศอกแตะพื้นได้เลยนะ แล้วหายใจออกม้วนก้นกบหลังล่างแตะพื้นยกศีรษะขึ้นมาแตะหัวเข่าค่ะ ไปด้วยกันอีก3ที หายใจเข้าลึก กระดกก้นหลังล่างลอยขึ้น ยังงอเข่าไว้อยู่แล้วหายใจออกค่ะ ยกศีรษะขึ้นมา ม้วนก้นกบให้เยอะ ดี อีก2ที หายใจเข้าลึก กระดกก้นกบ เข่ายังงอไว้อยู่นะคะ แล้วหายใจออกม้วนก้นกบค่ะ ยกศีรษะขึ้นมาแตะเข่าม้วนก้นกบเยอะๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกม้วนก้นกบหลังล่างแตะพื้นยกศีรษะขึ้นมาค้างไว้ 3 2 1 ผ่อนคลาย เราใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับไปที่หน้าแข้งโยกไปมาซ้ายขวา เดี๋ยวเราจะ rock and roll ขึ้นไปยืนอยู่ในท่าอุทนาสนะทางด้านหน้าเสือค่ะ มือจับที่โคนขาด้านหลังแบบนี้ก่อนได้ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออกวางฝ่าเท้า แล้วพับลำตัวที่อุทนาสนะนะคะ อยู่ในท่าอุทนาสนะตรงนี้ค่ะ พยักหน้าขึ้นลงก่อนได้ หันหน้าไปมาซ้ายขวาก่อนได้ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอค่ะ ยืดต้นขาด้านหลังที่เราพับขาก่อนหน้านี้นะคะ แฮมสตริงเหยียดยืดค่ะ ปล่อยแขนให้สบายๆทางด้านข้าง หายใจเข้าออกตรงนี้นะคะ บีบต้นขาด้านในเข้าหากันค่ะ ผลักมือไปหาด้านหน้า หน้าท้องทำงานเยอะขึ้น พับลำตัวได้เยอะขึ้นในท่าอุทนาสนะตรงนี้ค่ะ หายใจเข้านะคะ มือจับพื้นกระดกก้นขึ้นมา halfway ค่ะ หายใจออกยาวพับตัวอีกทีหนึ่งอุทนาสนะ หายใจเข้า halfway กระดกก้นยืดขาตรงแขนตรงหลังตรงไว้ แล้วหายใจออกนะคะ พับตัวลงอุทนาสนะ อีกทีหนึ่งหายใจเข้านะคะ เซตนี้มืออยู่บนพื้น ยืดหลังตรงขาตรงแล้วค่ะ เราค่อยยกมือขึ้นมาประสานกันวางไว้ที่ท้ายทอยของตัวเองนะคะ จมูกเท้าหนักๆลำตัวขนานกับพื้นไว้ค่ะ กระดกก้นให้เยอะ หายใจเข้าให้ลึก แล้วหายใจค่อยๆงอหัวเข่านะคะ ลงมาอยู่ในท่ามาลาสนะแบบ modify แบบนี้ค่ะ กางขาออกจากกันประมาณช่วงสะโพกได้ ยืดตัวนะคะ โดยที่ไม่ปล่อยให้คอเราแอนค่ะ หลังตรงเช็คตรงกระดูกสันหลังนะคะ ลองสังเกตร่างกายตัวเองว่าเป็นยังไงตรงนี้ค่ะ กระดูกคอนะคะ ยืดตรงไปจนถึงกระดูก ก้นกบเลยค่ะอาจจะมีก้นกบเราจะ กระดกนิดนึงนะคะเพื่อให้เราอยู่ในท่านี้ได้หายใจเข้าให้ลึกๆแล้วหายใจออกค่ะ เรายกส้นเท้าขึ้นมาจากพื้นชี้เข่าไปทางด้านหน้าจนศีรษะของเรานะคะขึ้นไปตั้งตรงกับเพดานทางด้านบนค่ะ กระดูกสันหลังเราตั้งตรงก้นกบชี้ลงไปบนพื้นค่ะ เกร็งหน้าท้องนิดนึงม้วนก้นกบนิดนึง ดีแล้วหายใจเข้านะคะกลับมาตรงกลางค่ะ วางส้นเท้าลงพื้นศีรษะจะพุ่งไปข้างหน้านิดหน่อยค่ะ ก้นกบเราจะกระดกนิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะ เพื่อให้หลังเราตรงมากขึ้นถ้าเกิดว่าเราม้วนก้นกบลงหลังเราจะค่อมให้กระดกก้นกบนิดนึง ดีแล้วหายใจออกนะคะยกส้นเท้าลอยขึ้นมาพุ่งศีรษะขึ้นม้วนก้นกบไว้ให้หลังเราตรงๆค่ะ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้านะคะมากดส้นเท้าลงค่ะ ขออีก3ทีแบบนี้ หายใจออกยกส้นเท้าขึ้น หลังตรงพุ่งศีรษะขึ้นค่ะ หายใจเข้ากดส้นเท้าลง หายใจออกนะคะ ยกส้นเท้าขึ้นหลังตรง หายใจเข้ากดส้นเท้าลง หายใจออกค่ะยกส้นเท้าขึ้น หลังตรงๆพุ่งศีรษะขึ้น ม้วนก้นกบนิดนึงค่ะจะได้เกร็งหน้าท้องแล้วอยู่ในท่าได้ง่ายขึ้นแล้วหายใจเข้าค่ะกดส้นเท้าลงขออีกหนึ่งทีสุดท้ายหายใจออกยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะพุ่งศีรษะขึ้นไปข้างบน ดีแล้วค่อยๆค่ะกดส้นเท้าลงพื้นจากตรงนี้เราปล่อยแขนทั้งสองข้างนะคะอึบกลับมาอยู่ในท่านอนอีกทีหนึ่งโยกลำตัวไปมาซ้ายขวาได้ค่ะผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังเราจะไปต่อด้วยกันอีกทีหนึ่งนะคะในการ work กล้ามเนื้อหน้าท้องตรงนี้ค่ะจะ rock and roll ขึ้นไปอยู่ในท่านาวาสนะนะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นไปข้างบนเพดานก่อนค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะคะดึงลำตัวขึ้นมาเลยนาวาสนะแบบงอหัวเข่าแบบนี้นะคะงอเข่าไว้ค่ะยืดไหล่ไกลหูประสานมือนะคะไปอยู่ที่ ท้ายทอยของเราค่ะอยู่ที่ท้ายทอยแล้วขยับมาอยู่ตรงกลางให้ทุกคนนิดนึงมือนะคะจับไปที่ท้ายทอยค่ะ งอเข่าค้างไว้ยืดไหล่ไกลหูนะคะ ตัวเราตรงๆแบบนี้ค่ะเราหายใจเข้ากระดกก้นกบเข่าจะไกลอกนิดนึงนะคะ หายใจออกค่ะม้วนก้นกบดึงเข่าเข้ามางอข้อศอกลำตัวเราโค้งนะคะเพื่อให้หน้าท้องเราทำงานค่ะหายใจเข้ากระดกก้นกบเปิดอกยืดตัวให้ตรง หายใจออกค่ะม้วนก้นกบ ดึงเข่าเข้าหาอกหายใจเข้ากระดกก้นยืดหลังค่ะ หายใจออกค่ะม้วนก้นกบ หายใจเข้าพุ่งศีรษะขึ้นกระดกก้นกบ หายใจออกม้วนก้นกบค่ะ เก็บข้อศอกเข้ามาได้ ขออีกหนึ่งเซต หายใจเข้าบีบสะบักยืดหลังตรงค่ะ กระดกก้นกบ แล้วหายใจออกม้วนก้นกบ นี้จากตรงนี้นะคะ เราจะหมุนลำตัวค่ะ อึ๊บ วางฝ่ามือไปทางด้านหน้า ก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง อยู่ในท่าแพลงก์ก่อน พุ่งศีรษะไปทางด้านหน้า เราม้วนก้นกบให้เยอะๆค่ะ ศีรษะพุ่งไปข้างหน้า ก้นกบชี้ไปหาส้นเท้าทางด้านหลัง หายใจเข้านะคะ กระดกก้น ผลักสะโพกขึ้นไป เจอกันในท่า downward facing dog ค่ะ ยกท้องแขนทั้งสองข้างนะคะ ขึ้นไปข้างบน ปลายนิ้วจะกดลงพื้นได้หนักมากขึ้น ผลักสะโพกขึ้น กระดกก้นให้เยอะเลย บีบต้นขาด้านในแล้วเกร็งหน้าท้องเก็บซี่โครงเข้ามาค่ะ หา balance ที่ downward facing dog แบบนี้นะคะ ตามองข้างหน้า แล้วค่อยๆค่ะ หายใจออกกดข้อศอกลงพื้นเป็น dolphin หายใจเข้านะคะ ตามองข้างหน้ายกข้อศอกขึ้นมา downward facing dog อีกทีหนึ่ง แล้วหายใจออกยกส้นเท้าขึ้น ม้วนก้นกบเป็นแพลงค่ะ อยู่ตรงนี้หนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้ากระดกก้น ผลักสะโพกขึ้น downward facing dog เงยหน้าไปมองข้างบนค่ะ แล้วหายใจออกงอข้อศอก dolphin มือข้อศอกผลักพื้นยกศีรษะขึ้นมาจากพื้นนะ กระดกก้นช่วยให้เยอะค่ะ ตามองข้างหน้า หายใจเข้า downward dog หายใจออกยกส้นเท้า ม้วนก้นกบ ดึงไหล่มาอยู่เหนือข้อมือเป็นท่าแพลงก์ค้างท่าไว้หนึ่งลมหายใจค่ะ หายใจเข้านะคะ กระดกก้นผลักสะโพกขึ้น downward facing dog ท้องแขนยกขึ้น บีบต้นขาด้านใน เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วเงยหน้าหายใจออกงอข้อศอกลงพื้นค่ะ dolphin กดข้อศอกฝ่ามือลงพื้น ผลักศีรษะขึ้นมาให้ไกล กระดกก้นไว้ หายใจเข้าเงยหน้ายกข้อศอกขึ้น downward dog ยกส้นเท้า ม้วนก้นกบ หายใจออก ดึงไหล่มาอยู่เหนือข้อมือ แพลงค่ะ ค้างท่าไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ไปด้วยกันนะคะ อีก 3 เซตแบบนี้ หายใจเข้ากระดกก้น ผลักสะโพกขึ้น downward dog เงยหน้าหายใจออกงอข้อศอก dolphin ค่ะ หายใจเข้าเงยหน้ายกข้อศอกขึ้นมา downward dog ยกส้นเท้าม้วนก้นกบหายใจออก plank ค่ะ หายใจเข้ากระดกก้นผลักสะโพก downward dog เงยหน้าแล้วหายใจออกงอข้อศอกค่ะ dolphin หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้นมา downward facing dog ยกส้นเท้าม้วนก้นกบดึงไหล่ไปอยู่เหนือข้อมือหายใจออก plank หายใจเข้านะคะ กระดกก้นผลักสะโพกขึ้น downward facing dog เงยหน้าหายใจออกงอข้อศอกค่ะ dolphin เงยหน้าแล้วหายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น downward dog ม้วนก้นกบยกส้นเท้าดึงหัวไหล่มาอยู่เหนือข้อมือ plank ค่ะ สุดท้ายแล้วหายใจเข้ากระดกก้นผลักสะโพกขึ้น downward facing dog เงยหน้าหายใจออกงอข้อศอกลงมาเป็น dolphin กระดกก้นกบ หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น down dog อีกทีหนึ่ง ยกส้นเท้าม้วนก้นกบดึงไหล่มาอยู่เหนือข้อมือ plank ค่ะหายใจออกค้างไว้3หายใจ2 1แล้วค่อยงอหัวเข่านะคะ มาทุกคนพักก่อนท่าในท่า Child Pose ค่ะปลายเท้าชิดติดกันกางเข่าให้กว้างพักในท่า Child Pose ก่อนนะคะวันนี้ เรา warm up ไปพอสมควรแล้วนะคะของการกระดกก้นกบการพับหัวเข่าค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ บล็อกนะคะอย่าลืมนะคะเข้าผนังเตรียมบล็อกไว้นะคะเราหันลำตัวค่ะเข้าหาผนัง ปึ๊บตรงนี้จะเป็นผนังเอากระเบนเหน็บนะคะเอาหลังของเราค่ะแตะผนังเลยแล้วบล็อกนะคะจะอยู่ตรงช่วงนี่เลยข้อเท้าฝ่าเท้าของเราค่ะ โดยที่เราจะวางบล็อกในแนวนี้นะคะแนวยาว ปึ๊บกางเข่าจากกันแล้วก็วางไว้ตรงระยะตรงนี้ค่ะถ้าแบมพับขาดูบล็อกจะอยู่ตรงช่วงข้อเท้าของเรานะคะมาพร้อมแล้วพลิกลำตัวขึ้นมา sit up ในท่า Headstand ค่ะ วันนี้เราจะห่างจากผนัง1ฝ่ามือนะคะมามือจับไปที่ข้อศอกทั้งสองข้างประสานมือบีบมือให้แน่นวางไว้บนพื้นค่ะแล้วค่อยๆเก็บขากางศีรษะวางอยู่บนพื้นพร้อมแล้วยกเข่าค่ะเหยียดขาแล้ววางเท้าขึ้นไปบนบล็อกเลย อยู่ในท่านี้นะคะสะโพกเราจะอยู่เหนือศีรษะพอดีค่ะกดข้อศอกลงบีบมือให้แน่นๆแล้วค่อยๆนะคะงอหัวเข่าที่ทางด้านขวาค่ะเข้ามาชิดกับอกของเรา หายใจ หา balance ดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยปล่อยขาข้างขวาลงค่ะดึงไหล่ใกล้หูยืดคอให้ยาว หายใจเข้าลึกพับหัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วค่อยวางฝ่าเท้าซ้ายลง วางเข่าลงนะคะพักในท่า Child Pose ก่อนค่ะ กางเข่ากว้างกดหน้าผากลงพื้นให้หนักยืดกระดูกคอแป๊บนึงค่ะหายใจเข้าออกทางจมูกลึก ทุกคนลองหันขวาได้นะคะ เอาแก้มด้านขวาหรือว่าขมับของเราทางด้านขวากดลงไปบนพื้นค่ะ สังเกตร่างกายตัวเองเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้น Headstand นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง หายใจได้นิ่งขึ้นไหมสั่งร่างกายได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแล้วเราหันไปอีกทางหนึ่งค่ะ หันขวาบ้าง เหยียดยืดกล้ามเนื้อคอนะคะ มาใครพร้อมแล้วเลยค่อยดึงขึ้นมานะคะดึงลำตัวขึ้น set up อีกทีหนึ่งค่ะมีบล็อก มีผนัง มาเลย วางบล็อกเลยระหว่างส้นเท้าของเราค่ะมาแล้วก็พลิกตัวเลยนะคะ set up ขึ้นมาพร้อมกันค่ะมือจับข้อศอกห่างจากผนัง1ฝ่ามือ บีบมือให้แน่นๆเลยนะคะกดข้อศอกกดฝ่ามือลงพื้นปักกลางศีรษะของเราลงไปบนพื้นบีบมือให้แน่นแล้วยกเข่าขึ้นมาเหยียดขาตรงค่อยๆเดินเท้าเข้ามาหาบล็อกค่ะวางเท้าไว้บนบล็อกค่ะดึงไหล่ไกลหู กดข้อศอกลง กดฝ่ามือลงหายใจเข้าลึก ค่อยๆพับหัวเข่าด้านขวาค่ะพอยเท้ากระดกเท้าได้หมดเลยแล้วลองนะคะจากตรงนี้เราลองกระดกก้น กระดกก้นเยอะๆเท้าซ้ายจะรู้สึกว่าเบาขึ้นมาจากพื้นเบาขึ้นมาจากบล็อกใช่ไหมหายใจ ไหลค่อยปล่อยขาขวาหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวบีบมือให้แน่นหายใจเข้าอีกทีหนึ่งพับเข่าข้างซ้ายค่ะยกไหล่ไกลหูแล้วพยายามกระดกก้น กระดกก้นเยอะๆปลายเท้าด้านขวาจะเบาขึ้นมาจากบล็อกค่ะแล้วเราค่อยๆวางเท้าซ้าย มา พักอีกทีหนึ่ง child's pose นะคะ พุ่งศีรษะไปทางด้านหน้าดึงก้นกบไปทางด้านหลังหันข้างขวาก่อนได้ค่ะขมับด้านซ้ายแตะไปที่พื้นลองสังเกตตัวเองนะคะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง แค่เราออกแรงนะคะโดยที่ไม่ได้ขยับอะไรค่ะ work แค่ตรงก้นกบของเราค่ะพยายามกระดกก้นปุ๊บทุกคนจะรู้สึกเลยว่าเท้าด้านล่างมันลอยๆเบาๆขึ้นมาจากบล็อกนะคะ มาแล้วหันไปอีกทางหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆหา balance ตรงกลางให้เจอนะคะ อย่าลืมว่าข้อศอกกับกลางศีรษะแล้วก็มือเนี่ยกดลงไปบนพื้นค่ะพยายามกดข้อศอกบีบมือให้แน่นเพื่อให้คอของเรายืดให้ยาวมาพร้อมแล้วนะคะเซตต่อไปเลย set up ใหม่ค่ะ มา นั่งชิดผนังบล็อกอยู่ระหว่างส้นเท้าของเรา พร้อมแล้วพลิกตัวเลยนะคะมา อึบอึบ มาตรงนี้ห่างจาก ผนังหนึ่งฝ่ามือมือจับข้อศอกแล้วก็ประสานมือกดลงไปบนพื้นนะคะเก็บคางกลางศีรษะปักพื้นยกเข่าขึ้นเราค่อยๆเดินเท้าเข้ามาจนเท้าเราอยู่บนบล็อกได้ค่ะ ยืดไหล่ไกลหูยืดคอให้ยาวๆหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆหายใจเข้านะคะดึงเข่าข้างขวาชิดอกค่ะ ลายห้อยค่ะกระดกก้นกระดกก้นจนขาข้างซ้ายลอยขึ้นมาจากบล็อกได้หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่อยๆงอหัวเข่าทางด้านซ้ายมาเอาปลายเท้ามาแตะกันไว้ค่ะแล้วลองค่ะดึงเข่าชิดอกให้เยอะขึ้น ม้วนก้นกบเราจะม้วนนะคะเมื่อเราดึงเข่าชิดอกได้เยอะขึ้นแล้วลองค่ะโดยที่ไม่ปล่อยให้เข่าหลุดออกไปจากอกกระดกก้นนิดนึง ยืดคอให้ยาวหาจุดโฟกัสไว้หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ค่อยๆปล่อยขาซ้าย ปล่อยขาข้างขวาค่ะ แล้วทุกคนพักในท่า Child Pose ก่อนได้ เอาบล็อกออกนะคะ หายใจ หันซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ ยืดคอให้ยาวๆ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เราก็หันไปทางอีกทางหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ใครหันซ้ายลองหันมาทางด้านขวายืดกล้ามเนื้อคอ สแกนร่างกายตัวเองนะคะ ว่าเมื่อกี้เราค้างในท่า Headstand เราเป็นยังไงบ้าง เรามีสติมีสมาธิอยู่กับลมหายใจหรือเปล่า มาอีกที่หนึ่งค่ะ สุดท้ายแล้ว มาเลย ยกไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ทุกคนลองสังเกตร่างกายตัวเองดูค่ะว่า เอ๊ะ เรามีกล้ามเนื้อที่เป็นยังไง ตรงไหนตึงหรือเปล่า โอเคนะคะ หมุนลำตัวค่ะ มาเลย สู้ๆนะคะ สุดท้ายแล้วทุกคน มาห่างจากผนัง1ฝ่ามือค่ะ กางข้อศอกจากการประมาณช่วงหัวไหล่ มือจับข้อศอก ประสานฝ่ามือดันลงไปบนพื้น เก็บคางกลางศีรษะปักพื้น พร้อมแล้วยกเข่าเลย เดินเท้าเข้ามาค่ะ วางไว้บนบล็อกเลย ดึงไหล่ไกลหูยืดคอให้ยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกนะคะ ค่อยๆพับเข่าข้างซ้ายเข้ามาค่ะ ค่อยเท้ากระดกเท้าได้หมดเลยค่ะ ยืดคอให้ยาวๆกระดกก้นเท้าข้างขวาจะลอยขึ้นมาจากบล็อกแล้วเราค่อยๆพับหัวเข่าด้านขวา เท้าชิดติดกันนะคะ เอาเท้ามาแตะกันไว้ เข่าแตะอกก้นกบเราจะม้วนนิดนึง จากตรงนี้ค่ะ งอเข่าค้างไว้ ดึงไหล่ไกลหู ทุกคนค่อยๆกระดกก้นกบนิดเดียว ดึงไหล่ไกลหู ลองกระดกก้นกบนิดนึง ยืดคอให้ยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ค้างท่าไว้ค่ะ เราค่อยๆนะคะ ปล่อยขาขวาลงไปบนบล็อก ปล่อยขาซ้ายลงไปบนบล็อก แล้วพักเลยในท่า Child Pose ค่ะ หน้าผากกดพื้นให้หนักๆ พักให้ยาวๆ สบายๆ ท่า Child Pose ได้นานเท่าที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการขึ้น Headstand ค่ะ ขึ้นได้ไม่ได้ไม่เป็นไร อย่าลืมเขียนบันทึกไว้นะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง สังเกตกล้ามเนื้อของเราเราเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาเจอกันในต่อจากนี้นะคะ ก็จะได้มาแบบอัปเดตข้อมูลให้แบมทราบได้ว่าทุกคนเป็นยังไงบ้าง ติดตรงไหนนะคะ ก็ขอบคุณที่ฝึกโยคะด้วยกันในวันนี้นะคะ สู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้ Namaste.